ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ผู้อำนวยการภนิดานพชำนาญ คณะคุณครู พ่อแม่ผู้ปกครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน และธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคน ธรรมะที่จะพูดประจำเดือนกันยายนในวันนี้ ก็จะขอพูดในหัวข้อที่ว่า ความรักสามสถาน โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา เมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลก ความรักสถานที่หนึ่ง นั้นหมายถึงความรักชาติ จะกล่าวว่า เรารักประเทศไทยของเรา รักบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ก็ได้ เมื่อเรารักประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว เราก็ต้องมีความคิดที่ว่า ในวันข้างหน้าเราจะใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนั้น สร้างประโยชน์สร้างความสุขให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ไม่สร้างความทุกข์ความยากให้เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา หรือจะกล่าวว่าชาติหมายถึงบุคคลที่อยู่ในสังคมร่วมกับเรา เราก็จะไม่สร้างความทุกข์ความยากให้เกิดขึ้นแก่สังคม เราจะทำแต่ความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่สังคมอย่างนี้ก็ได้ ประการที่สองคือรักศาสนา ในฐานะที่เรานั้นเป็นชาวพุทธ เราก็ต้องรักพระพุทธเจ้า เมื่อเรารักพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ต้องเชื่อฟังในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และต้องให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา คอยบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยืนยงสถาพรต่อไป เพื่อให้ไปถึงแก่ลูกแก่หลานของเรา ลูกหลานของเราจะได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขได้ และประการที่สามคือรักบุคคลที่มีพระคุณต่อเรา อันได้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องที่มีพระคุณต่อเรา เราต้องให้ความรักความเคารพ โดยที่สุดให้ความเคารพรักต่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ที่ทรงมีเมตตาเสียสละพระองค์ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสงค์นิกรของพระองค์ ฉะนั้นลูกๆคนใดก็ตามที่มีความรักสามสถานคือรักชาติ รักศาสนา และรักบุคคลที่มีพระคุณต่อตนเองแล้ว ลูกๆคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่มีเมตตา เป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมที่เรียกว่าเมตตา ฉะนั้นถิ่นฐานใดก็ตามที่เรามีความรักมีความเมตตาต่อกัน อยู่ร่วมกันด้วยความรักความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นชาติจะเป็นบ้านจะเป็นเมือง หรือว่าเป็นบ้านของเรา นะเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ฉะนั้นความรักความเมตตาความเคารพต่างๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรานั้นขาดไม่ได้ ฉะนั้นในวันนี้จึงขอฝากให้กับลูกๆทุกคนว่าขอให้ลูกๆทุกคนนั้นจงอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเมตตา และเราก็จะพบกับความสุขอย่างแน่นอน ขอเจริญพร